สวัสดีค่ะ
แม่คำใสเอาลงมานี่แม่
ฮะ
เอาลงมานี่เอาออกมานี่
นี่บะ แค่นี้บะ
จ้าแม่มาตรงเนี้ยให้เท่า เออนี่แล้วแม่ก็ตั้งกล้อง แม่จะไปยืนตรงไหนเออนี่แหละ
มันเดด
นะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชยปาริจิตนาคราช มหาลาภังปฏิทิเมนะมะนาโค อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชยปาริจิตนาคราชมหาลาภังปฏิทิเมนะมะนาโค อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ก็สร้างนาง มาเป็นตัวแทนให้กับคุณแม่จินตนา มีนางรำ9 คน ผลไม้9อย่างไข่9แผงอาลัย9พวง ก็ขอให้คุณแม่จินตนานะคะ ที่สิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดปีและก็ตลอดไปทำธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้ธุรกิจการงานนั้นๆจงประสบผลสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปด้วยเทอญ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้ คุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวาให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายบูซานอเจ้าองค์ผู้ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจ เด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขเนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูช ขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองขอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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  เฮีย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  เฮียเฮียเฮีย ให้ยา
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะ